ดีมั้ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่
บสวัสดีนะครับผมสวัส
จ้า
ะ
ดีคุณแม่ดอกไม้
สวัสดีจ้า
ค่ะ
นะครับผมก็มาพบปะก็เจอกันอีกทีเนาะแม่เนาะวันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะนะครับคุณแม่ก็มีเรื่องแล้วก็มีข่าวมีแนวทางจะเพิ่มแจ้งข่าวให้กับท่านผู้ชมด้วยก็คือเรื่องเกี่ยวกับผ้าอะไรนะแม่ผ้าสินเนาะ
ค่ะ
ผ้าซิ่นทุเล
ครับผมก็คือคุณแม่เนี่ยก็คือจะส่งให้แต่ว่าคุณแม่นี่ไม่เอาแบบเก็บปลายทาง
อืมเพราะว่าคุณแม่ทำไม่เป็นนะคะท่านผู้ชม
เออเฮ็ดบ่เป็น
อืม
ค่ะ
ครับก็คือคุณแม่เนี่ยยากเนาะไปไหนมาไหนก็ยากเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็คือเอาเป็นแบบโอนเงินมาให้แม่ก่อนแล้วแม่ก็จะได้ทำการส่งให้อย่างงี้มันจะง่ายกว่าเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้าก็สิส่ง
อืม
LINE ไปให้เบิ่ง
ครับครับ
อยากเห็นลายใดอยากได้ลายใดก็เลือกเอาจั่งซี้แหมจ้า
ครับผมก็คือว่าคุณแม่เนี่ยเคยส่งไปให้เขาก่อนแล้วเมื่อก่อนโดนโกงใช่ไหมแม่
ค่ะ
โอ้ยสองถุงปุ๋ยเบิด
โอ้โดนโกงสองถุงปุ๋ยนั่นแหละคุณแม่ก็เลยไม่อยากเอาเก็บปลายทางเนาะแม่เนาะ
อืม ค่ะก็
เออเรา
ค่ะ
เออมันยากนะครับผมก็เลยเอาแบบอยากให้
อืม
FC เนี่ยใครสนใจติดต่อสอบถามเบอร์โทรคุณแม่ได้เลยเอาโอนเงินมาก่อนเดี๋ยวคุณแม่ส่งให้อย่างงี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้าบ่
อืม
โกงคนดอกจ้ะ
ครับ
เอาเท่าใดก็ให้เอาจักผืนก็ส่งได้
ครับ
เต็มอัตราล่ะ
ครับแม่ก็คือลดให้ด้วยดิ
ค่ะ
จ้าลดนำพร้อมถ้าเอา
อืม
เออ
หลาย
ครับผมแต่ว่าก็คือว่าตอนนี้นี่มีสต็อกในตัวของคุณแม่มีสต็อกยังไม่เยอะมากเนาะแม่เนาะสำหรับเกี่ยวกับผ้าเนี่ยก็
จ้า
ค่ะ
คือต้องรอเขา
มีหลายชาวบ้านเพิ่นตำแบบผู้ละน้อยน่ะมันบ่ได้แล้วง่ายปานใดเดะต่อผืน
อ๋
อืม
ผืนหนึ่งก็ 10
ค่ะ
อ
กว่ามื้อพู้นแหละ
ครับผม
แล้วที่บ้าน
ชาวบ้าน
บ้านแม่10กว่าผืนนี่ขายหมดหรือยังคะ
อันนี้ก็ขายบ่ทันหมดจ้า เพราะ
อืม
อืม
บ่ได้ส่งว่าขายอยู่แต่ยังไม่ได้ส่ง
อ๋อ ว่าขายแต่ยังไม่ได้ส่งเนาะแม่เนาะ
มันยังเหลืออยู่จ้ะ
เออครับผม
ใครสนใจก็ติดต่อมาก็มาเลือก
เออครับแต่ว่าไม่เอาแบบส่งปลายทางเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เออครับผมก็คือโอนเงินให้คุณแม่คุณแม่ส่งให้แน่นอนเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพราะว่ามันส่งยากเนาะปลายทางนะคะ
อืม ใช่นะครับผม
ย้านบ่ได้ให้เจ้าของเพิ่นคืนเพราะว่าผ้าถุงนั่นก็ของชาวบ้านของพี่ของน้องแล้วเพิ่นก็มาส่งให้เรา
ครับผม
ค่ะ
ให้เราขายให้เพิ่น
ครับ
เราก็ได้แหน่นิดหน่อย
ครับผม
จั่งซี้จ้ะ
ก็คือ
พอได้ค่าขนมหลานน้อยเนาะค่ะเนาะ
อืมครับ
จ้า
ค่ะ
ก็คือได้ตัวคุณแม่ในตัวคนเดียวเนาะไปไหนมาไหนก็เดี๋ยวก็หลานเดี๋ยวก็
ยาก เออแม่นอีหลี
หลายหลายอย่างอยู่เนาะแม่เนาะกว่าจะออกไปข้างนอกได้เมื่อกี้หลานร้องกว่าจะได้ถ่ายคลิปกันตั้งนานนะครับผมน่ะ
ค่ะ
ค่าลูกค่าหลาน
เออนะครับผม
เสียงอาละวาดอยู่ทางหลังบ้าน
เอออาละวาดอยู่ข้างหลังเนาะกับตัวคนเดียวเนาะแม่เนาะก็อันนี้
ค่ะ
จ้า
แอดมินน่ะเข้าใจคุณแม่อยู่นะครับตัวคนเดียววิ่งหัวหมุนเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืมนะครับทีนี้
เทิงเป็ดเทิงไก่พู้นน่ะเสียงมันน่ะฮ้อง
เออ ครับครับผมอืม
ขับรถใหญ่บ่เป็นรถก็มีแต่เราก็ขับบ่เป็นอีกขับมอไซค์ก็หลานเดะ
อ๋อ ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็สิบ่ห่วงมันบ่
ครับ
ก็เลยว่าถ้าซื้อเราโอนเงินมาเราก็สิจ้างเขาไปส่งให้
ครับจ้างเขาไปส่งให้สบายเลยเนาะงั้นเนาะมัน
อืม
จ้า
ง่ายกว่าเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เออก็จ้างเขาเอา
อืม ครับครับผม อืมทีนี้ เกี่ยวกับแนวทางตัวเลขเนี่ย ตอนนั้นมาคุยกันกับคุณแม่คุณแม่บอกว่าเคยมีผู้ชายรูปร่างดำใหญ่
อืม
มายืนบอกหน้าบ้านเป็นใครแม่ที่ว่าฝันตอนนั้นครับ
ก็ถ้าเว้าตามหลักไป เราถามชื่อเราไม่รู้นะแต่ว่าถ้าถามว่าเห็น
ครับ
มันก็ในจิตสำนึกก็ว่าเห็นดำปื้อนั่นแหล้วแต่ก็ว่าเป็นไผบ่รู้แต่ก็บอกแม่นๆเดะแต่เก่านะ
ครับ เออ
เออบอก จั่งใดก็ถูก
ครับ
15ฮอด19ซุนั้นถูกตลอดเลย
อื
แต่พอแต่ 16แล้วมันก็มา17
ม
18 19อิหยังที่ว่าเลขมันเรียงระดับแต่ก่อน
ครับ
ว่าปีที่แล้วนะ
ครับ
ไล่มาคือนิ้วมือถูกหมดเลย
ถูกตลอดเลยใช่ไหมแม่
แม่นถูกแต่ถามว่ามันก็ได้หลักหมื่นเนาะเออเรา
โอ้ ครับ
ค่ะ
บ่มีทุนหลายเราก็ซื้อ บ่เกิน20บาท30บาท
ครับ
ถ้าถูกลอตเตอรี่นั่นก็ต้องลงทุนหลายอันนั้นก็ได้เคยได้อยู่เทื่อละ6-7หมื่นลงมาหรือแสนขึ้นกว่าๆจั่งซี้จ้ะ
อื ม ครับผม
มีแต่ลอตเตอรี่ล่ะส่วนใหญ่บ่เคยซื้ออัน 270,000เขาบ่จ่ายอยู่2ปีเขาไล่ซื้อเลย
อืม อ๋อก็โกงเนาะแม่เนาะ
ก็บ่โกงแต่เขาบ่จ่าย
เออ เออนั่นแหละ <chuckles>
<laughs>
ครับผมก็เลยคุณแม่หลักๆเน้นเป็นลอตเตอรี่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ซื้อลอตเตอรี่จ้ะ
ลอตเตอรี่เน้นเป็นลอตเตอรี่
ที่เลขเว้าไปนี่ก็คิดว่าท้ายลอตเตอรี่005รึหยังซี้แหมความคิด
ครับ
จั่ง156หรือ159ซี้คิดเป็นท้ายลอตเตอรี่หรือทั้งหน้าทั้งหลัง
อ๋อ แล้ววัน
ส่วนใหญ่แม่สิถูกจั่งซี้
ค่ะกลับ
ครับ
แต่
นำเนาะค่ะเนาะ156เป็น159ด้วย คลิปที่แล้วมีแต่156เนาะคลิปนี้กลับนำ159ใช่ไหมคะ
อืม
จ้ะจ้ะเพราะว่าอัน
คุณแม่
ถูกหน้าถูกหลังสามตัวนี่ก็ได้เงินเนาะแต่ถูกเป๊ะเลยหกตัวแม่ก็เคยหลายงวดปีที่แล้วถูกตั้งหลายหลายสิบใบนะ
ค่ะ
แต่เพียงมันเรียงเลขไอ้หลักแสนมาอยู่หลักหมื่นจั่งซี้
อ๋อ ครับ
โอ้ยคันบ่ซั้นดังเลยเดะบุรีรัมย์ดังขนาดเลย
สลับหลักกัน
เออ
เลขหกตัวถูกหมดเพียงแต่ว่าสลับหลักเออ
เบิดเลยเออแม่ถูกนำไอ้ถูก
นั่นแหละตรงนั้นแหละคนถูกรางวัลที่หนึ่งบ่อยเนาะแม่เนาะ
แล้วก็อันในอันเขาเรียกแอปกระเป๋าตังนั่นถูกแต่ว่าอันนั้นถูกสามตัวและสองตัว
ครับ
รางวัลที่หนึ่งบ่เคยถูกในหั้นนะ
ค่ะ
ครับ
แต่ในน็อตนี่โอ้แม่ถูกหลาย ตอน
แล้ว
อืม
ที่มันออกอันที่ว่า9997นั่น
ครับ
แม่ก็ถูกสองใบอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ
ครับ
ที่นี่อัน เราซื้อวันที่16สิงหา ทีนี้เลขตัวนี้มันมาออกวันที่1กันยา
ครับ
โอ้ยเทวดาองค์ใดเอามาให้ก่อนไว้ <laughs> กันว่าซั่น
อืมครับผม
อืมค่ะก็บ่ซั้นก็
เออ
โอกาสจะรวยหลายเทื่ออยู่เออโอกาสสิรวยหลาย
รางวัลที่หนึ่งเนาะ
เออ
เทื่ออยู่
ครับผม
ค่ะ
แต่เพียงว่าอัน เทวดามาก่อน
อืมครับผมก็คือหลังจากที่ลงคลิปไปรอบก่อนเนี่ยคนคอมเมนต์มาเยอะมากเลยแม่บอกว่า
บ่ <chuckles>
คุณแม่อายุเยอะแล้วยังสวยแล้วก็เหมือนคนมีบุญอย่างเงี้ยแม่
เอ้ยขอบพระคุณหลายๆขออย่าให้เฒ่าไปกว่านี้หลาย
ครับ
บ่มีคนเบิ่ง <laughs> บ่มีคนดูแล
ครับครับผม อืมครับครับคุณแม่อายุเท่าไรขออนุญาตถามที่อายุหน่อยแม่
ก็
ได้ไหมครับ
ได้บ่แพงดอก64 65นี่ล่ะจ้ะ
อ๋อแต่70แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ64 65แล้ว
อืม ครับผม เนาะ
จ้ะ
ก็คือ FC นี่คอมเมนต์กันมาเยอะเนาะก็คือแนวทางของคุณแม่นี่ก็เป็นความหวังของท่านผู้ชมทางช่องเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าจะถูกจะผิดอันนี้คุณแม่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
บ่ว่ากัน
แอดมินก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะออกหรือเปล่าเนาะแม่เนาะ
แม่นโอ้แต่พาหัวโล้นก็ยังบอกผิดเนาะก็สิเว้าไปแล้ว
เออ ครับผม
เราระดับสามัญชนถ้าขนาดนี้เดาใจถ้าเป๊ะก็ถือว่าโชคดีดวงบุญมหาศาลแล้ว
ครับแม่
จ้ะ
ก็คือให้เป็นแนวทาง
จ้ะ
นะครับจะถูกผิดไม่ว่ากันเนาะแม่เนาะอืมนะครับเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาดูแนวทางของคุณแม่
ค่ะคันบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเนาะ
ครับผม
เด้อค่ะถ้าถูกก็ขอให้ร่ำให้รวยใจก็อยากให้รวยทั่วประเทศไทยเฮาล่ะ
อืม ค่ะ
ครับแม่
เศรษฐกิจยิ่งแต่บ่ดีอยู่
ครับแม่
แล้ววันนี้คุณแม่มีเพิ่มมาด้วยใช่ไหมคะตัวหนึ่ง
อัน00นั่นแหมเนาะ
ครับ
ค่ะ
0005ใช่ไหมแม่
005 ใส่
มัน
อืม
005ตัว
อืม
มัน0 0อันเลข เฮาบ่ต้องบอกเนาะไอ้รถเนาะ
ครับผมเออมันเป็นเลขมัน
15 15 15ที่ว่า1551นั่นแหม
โอ้มันชนกันใช่ไหมแม่มันค่อยๆถอยหลังมาชนตำกัน
ตามคนนั่นนะมัน้
โอ
ที่ว่าบังเอิญน่ะนะเลขบังเอิญ
ครับครับแม่เออก็เลยคิดว่าตัวนี้มีเปอร์เซ็นต์มาเหมือนกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะอันนี้คิด ว่ามันเป็นบังเอิญนั่นล่ะ
ครับ
เป็นเลขบังเอิญแล้วก็
ครับ
เผื่อมา
ครับ
เพื่อพี่น้องได้ถือก็คือ015หรือ005หรือ500
อืม
ตดเอา
อืม
<laughs> อัน51156นั่นก็159 จังซี้
อันนั้นเอาไว้เหมือนเดิมเนาะแม่เนาะอืมครับ005
ค่ะ
500 050งี้เนาะแม่นะ
ก็อยากให้มันติด00ไว้
เออให้มันติด00ไว้อย่างงี้
5กับ9ก็เฮ้ยจั่งใดเนี่ยคิด หรือจะ900จังซี้ล่ะความคิดของแม่นะรู้สึกตะแมงตะแมงออกมานี่ล่ะแต่ว่า
อื ม ครับ
ไม่บ่ฮู้นะถือบ่ถือก็อย่าว่ากัน
อืมอันนี้เอา005เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า 005 อย่าไปซื้อหลายตัวละ5บาท10บาทนี่เนาะ
ก็คือมั่นใจ005 นี่แหละครับผม อืมเป็น
มันจั่งสิครบ
เออครับผม
อืม
ที่แน่ๆก็เลขตัวเดียวล่ะกลับไปกลับมาอยู่หั่น
อืมครับครับ
ความคิด
อืมส่วนใหญ่ที่แม่ได้ส่วนใหญ่ก็ส่วนหนึ่งมาจากเลขบังเอิญไหมแม่
เออบังเอิญ
บังเอิญมั่ง
บังเอิญเลยล่ะคิดว่า
ฝันมั่งมีคนกระซิบบอกมั่งเนาะแม่เนาะ
เออจั่งซั้นล่ะ
อืมครับ
ไม่ต้องไปหาเลขอื่นยากมันสิอยู่ในบริเวณไม่ถ้าใกล้สิออกมันสิเป็นบังเอิญเลยจ้ะ อันสิมีมา
อ้อ
บางครั้งบังเอิญเหมือนที่เราพูดไปก็มาได้
ครับแม่
แต่บางครั้งก็อยู่บ่ยากะ คนย่างในทางนี่ก็ เดปากมาว่า มึงซื้อเลขนี้เด้อจั่งซี้ว่าแรง <laughs> มันเป็นเอง
เออ อันนี้ในฝันหรือว่าความเป็นจริงอีหลีเลย
อีหลีเลยอีหลีเลยส่วนใหญ่เห็น
อืม
บางครั้งก็สิเป็น โอ้บ่อยากสิเว้าหลายอย่างหลายอย่าง
เออมันคือเกิดขึ้นกับตัวคุณแม่อย่างงี้เนาะแม่เนาะ
เป็น
อืมครับผม
บางครั้ง บ่ได้หาอาจารย์มีแต่พระล่ะมาถามเราอะ
อืม
บ่ต้องไปถามพระถามเจ้ายาก <laughs>
ครับผมขนาดนั้นเลยเหรอแม่ <chuckles>
อีหลี
ครับผม
มีแต่คนอื่นล่ะมาถามเลขแม่
เออ ครับครับแม่แล้วทีนี้ FC ก็คอมเมนต์มาเหมือนกันนะแม่งวดนี้ได้เลขกระซิบหรือยังที่เขามาบอกแม่ประจำน่ะ
อ๋ออันที่ว่ากระซิบนะ
ครับ
อันงวดนี้บ่มีคิดว่าปาฏิหาริย์อันนี้ล่ะไอ้ที่ว่าเราว่า
โอ้อาที่เกิดขึ้นกับคุณแม่นี่ใช่ไหมครับ
เออ
อืม
คิดว่านะมันมาอย่างงี้คิดว่า คงเป็นตัวนี้แหละ
ครับผม
เออบางมันเป็นเองบางครั้งหลานน้อย
ครับ ที่หลานน้อยก็บอก
บางครั้ง เออบางครั้งมันจะเป็นไปมันเองดอกอยู่ในบริเวณนี่ล่ะ
อืม ครับผม
บางครั้งคันเว้าก็คือบ้าคือบ่ ขี้นกตกลงก็เป็นตัวเลขอุ๊ยๆอยู่หน้าบ้านเราจั่งซี้แหม
อืม ครับเป็นตัวเลขเลยใช่ไหมแม่
เออที่แม่ถูกไปน่ะส่วนใหญ่จะปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
อืม ครับผม
ง่ายๆเลย
ครับ อย่างจิ้งจกตกมาใส่นี่ก็เป็นเลขเหมือนกันเนาะแม่เนาะก็คือถูกเหมือนกันอย่างงี้เคยไหมแม่
อัน จิ้งจก จิ้งจกมานี่บ่ทันได้เลขนำจิ้งจก
ครับ
แต่ว่าเลขนกขี้ตกมาเป็นเลข5เป็นเลข6เป็นเลขอิหยังจั่งซี้มันสิเห็นเลย
อ๋อ
มันออกมาเป็นตัวเลขเราก็อุ๊ยถ่ายรูป
ครับ เออ
<laughs> เราก็
ครับ
บอกบ้านบอกเมืองไปก็แปะคือกันล่ะ
อาจจะเป็นเทวดาก็ได้เด้แม่
บ่รู้คือกัน
ท่านจะเนรมิตเป็นอะไรให้เราเห็นก็ได้นะแม่จริงๆครับผม
บ่ อันลางเที่ยนั่นแม่นั่งใส่บาตรหรืออิหยังนั่งหน้าบ้านใบไม้ร่วงมาก็เป็นเลขเอ้า
เออ
คือเลขงามไปตัดกล้วยมากินจั่งซี้ก็อยู่ในหน่วยกล้วยเต็มอยู่
เออ
เก็บมะเขือก็เหมือนกันมะเขือก็โอ๊ย <laughs>
เรียกเป็นตัวอย่างงี้เนาะแม่เนาะเออ
ถูกนำจั่งซั้นล่ะไปทั่วๆทีปบ่อยากเว้ามันเป็นตาอยากหัว
ครับ เออคนแถวนี้เขาว่าเราเป็นบ้าเนาะแม่เนาะ
โอ๊ยมันก็ว่าเราดีแล้ว
อะไรก็เห็นเป็นเลข <chuckles>
มันก็ว่าเราดีแล้วอุ้มลูกอุ้มหลานมาถามว่าได้เลขตัวใด
อืม
มื้อเช้าก็แม่ใหญ่เลาหลังค่อมๆแม่ใหญ่อ่านเลาก็มาถามมึงได้ตัวใดเว้ยงวดนี้
เออ
อืม
กูได้ยินมึงว่า1515กูมาซ้ำอีกก่อนเถอะนะ
อืม
ค่ะ
เออเพิ่นว่า
ครับผมเออ
แต่ว่าก็อย่าลืม14แล้วก็9899ด้วยเนาะ
14เออตัวสำรองไว้
เออ
ค่ะ
ครับ
1441นั่นแหละถ้าเว้า1415นี่มักตั้งแต่ตอนต่องวดเลย
อืมครับ
ความรู้สึกนะว่าใจจริงน่ะอยากว่า155จั่งซี้เนาะ
ครับแม่
หรือว่า114จั่งซี้นะ
ครับ
ตอนที่บอกเธอแต่ก็บ่กล้าบอกเพราะว่ามันแม่นบ่น้อบอกไปมันสิผิดหรือมันสิถูกประมาณนั้นน่ะความคิดของเรานะ
อืมครับครับผม
ว่าดีไหมที่บอกเขาทั้งประเทศหรือเปล่า
ครับ
แต่ เออ ตามปกติเนาะ
อืมมันเป็นแนวทาง
มันจะส่วนใหญ่มันจะได้ส่วนโต
ครับ
แต่ถ้าเราบอกคนไปต่างประเทศนี่มันสิ ถูกบ่น้อเราก็คิดไปจั่งซี้นะแล้วกลัวมันเคลื่อนกลัวมันหยังคือมันเขาพอใจเราไหมยังไม่ได้ขออนุญาตเราก็คิดเหมือนกันแต่เคยอธิษฐานไว้ว่าถ้า
เอออ๋อ ครับ ครับ อืม
ถูกรางวัลที่หนึ่งมีเงินมีทองก็อยากช่วยเหลือคนยากจน
ครับ
แล้วก็อยากจะช่วยคนในโลกใบนี้ละ
ครับ
แต่ถ้าเป็นไปได้แต่มันแค่คิดเนาะ
ครับครับแม่ก็คือถ้าถูก
แต่ก็อยู่ดีๆก็มามีจั่งซี้ล่ะหรือมันจะไปช่วยเขาฝั่งนี้บ่
อืม ครับครับแม่เนาะ
ค่ะ
อายุเราหลายเนาะ
เออที่แม่บอกอยากจะช่วยอาจจะตอนนี้อาจจะเป็นการช่วยแล้วเนาะแม่เนาะ
อาจจะเป็นไปได้ในไอ้ที่ว่าช่วยจั่งซี้ล่ะเผื่อครั้งนี้ถ้าไม่ถูกอย่าว่ากันครั้งต่อไปแก้ตัวใหม่
ครับครับ
แต่ถ้ามันถูกก็ถือว่าเป็นบุญทั้งเขาและเรา
ครับ ครับแม่
ความหวังเล็กๆน้อยๆจากคนบ่มีเนาะ
ครับครับแม่
ถ้าเว้าไปแล้วนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะ โอ้อา มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์หรือ500,000%หรือหยังแม่บ่ว่าขนาดนั้นดอก
ครับผม
แม่เอาแบบ
เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ
แนวทาง
อืมครับ
อืมค่ะ
เล็กๆน้อยๆจาก
เออ
จิตสำนึก
ครับครับแม่ก็คือใครเอาง่ายๆว่าชอบจัดขัดก็ผ่านเนาะแม่เนาะไม่ชอบก็
แม่น
ดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับ
อันบ่แม่นบ่ถูกด่ากันก็บ่ดีเพราะว่ามัน คนเราอะ ทุกคนก็อยากให้ได้คนได้ดีแล้วจั่งเว้าออกไป
ครับแม่
บ่อยากเสียศีลคือกัน
ครับ
รู้ว่าถ้ามันมุสามันก็เสียศีลแต่ถ้าว่ามันถูกก็ถือว่าสาธุจั่งซี้แหมจ้า
ครับ ครับแม่
บ่อยากให้ผู้ใดเสียใจเพราะเรา
อืม
ถ้าไม่อยากเสียเงินก็ไม่ต้องซื้อ
ครับแม่
แต่ว่า ถ้าซื้อแล้วบ่ถูกก็อย่าด่าพ่อด่าแม่เราเนาะ
ครับครับแม่ อืมก็คือคุณแม่นี่ก็ตั้งใจอยากจะให้ท่านผู้ชมทางช่องนี้ถูกเนาะแม่เนาะ
อยากเฮ็ดบุญอยากเฮ็ดบุญ
อืมอยากได้บุญ
ถูกแล้วให้บ่ให้ก็บ่ว่าให้แต่เฮ็ดบุญถูกน้อยก็เอาไปกินไปทานโลด
ครับแม่
บ่ต้องสอนแต่ว่า
ครับ
ความคิดของแม่อยากบอกเคล็ดลับบางอย่างคือกัน
ครับ
ทุกคนเลยถ้าได้ฟังคลิปนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าวันหวยออกถ้ามีเด็กน้อยก็สร้างคนเฒ่าก็สร้างขอให้ทานเงินสัก9 บาท10 บาทก็ได้ ขอให้เขาก่อน
อ๋อ ครับ
แล้วก็อธิษฐานในใจให้คนเฒ่าให้เด็กน้อยให้ผู้บ่าวผู้สาวให้คนตาบอดให้ไผก็ให้ให้พระก็ได้
ครับ
ใส่บาตรตอนเช้า
ครับ
อันนี้คือเคล็ดลับบางอย่างที่แม่ประสบการณ์มา
อ๋อครับครับแม่
โอ้ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วให้เว้าไปซะ
ค่ะ
เออครับเป็นเรื่องดีนะแม่ถือว่าเป็นเรื่องดีเลย
ให้ ผู้ให้เท่านั้นให้เท่านั้นคือสิได้ เขาบอกว่าการให้นี่มันจะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
เพราะวันที่หวยออกนะที่ว่าเขาให้นะ
ครับ
จะได้ทุกคนเลยล่ะ ตัวไหนก็ได้ถ้าคุณซื้อไปแล้วถ้าให้ต้องให้เขาก่อน
อ๋อครับ ครับผม
ให้เท่านั้นที่จะเจริญรุ่งเรือง
อืมก่อนที่จะเป็นผู้รับต้องเป็นผู้ให้เนาะแม่เนาะ
เออให้เขาก่อนนะถึงจะได้รับ
ครับผม ครับ
เคล็ดลับของแม่ก็มีแค่นั้นแหละ
ครับครับแม่
ต้องให้ใครก็ได้พ่อแม่ก็ได้ให้พ่อให้แม่ให้
ครับ
พี่น้องให้ลูกๆหลานๆแล่นเล่นก็ได้ให้คนเฒ่าก็ได้ไม่ใช่ญาติของเราให้ไปเลย5 บาท10 บาท20 บาทให้ไปเลย
อืม
ให้ก่อนถึงรับ
ครับ
วันหวยออก
ก็คือจะมากจะน้อยก็ขอแต่ให้ได้ให้เนาะแม่เนาะ
เออชีวิตแม่ทำอย่างนี้แหละถึงแม่ถึงถูกทุกงวดทุกงวด
ครับครับแม่ อืมแล้วอันตรงที่นาคุณแม่นะที่แม่บอกว่าอาจจะได้พากันไปขอในงวดหน้านี่เพิ่นเป็นภูมิอะไรแม่ภูมิที่อยู่ตรงนั้น
ก็ โอ้โหผู้แม่สื่อมันก็เป็นภูมิเหมือนพระภูมิเฮานี่ล่ะแต่มันก็มี สมัยก่อนเป็นต้นดอกจานเนาะ ดอกจานไงกอดประมาณ3 คนบ่หุ่ม
เป็นภูมิที่มีของเก่า
ต้นดอกจานมันเป็น3
ของเก่าเยอะ
ต้นเนาะจานเงินจานทองอีหยังดอกจานทองแดงก็ว่าไป
ครับ
ก็ผ้าเจ็ดสี20 เมตรน่ะความยาวไปมัด 3 ต้น
อืมค่ะ
ครับ
เออ ทีนี้ เขาว่าแม่ถือเลขหลายเขาเลยเอาไฟไหม้ป่าไปไหม้เผาทิ้งหมดแล้ว
อ๋อ
ทีนี้ตอนนี้มันเหลือแต่หากมันเกิดมาลูกมันหลานมัน
เออ ครับ
ต้นจานนะ
ครับ
จานดอกเหลืองๆอย่างเงี้ย
ครับ
เออ ก็ถือว่าเรายังมีเยื่อใยมีสายสัมพันธ์คือเขายังเหลือชีวิตชีวาอยู่
ครับ
<laughs> ตายายแม่นางรำใหม่หมดแล้วเขาเผาที่หมดเนาะ
เออ
คือไฟไหม้
อืมค่ะ
โอ้
ป่าล่ามไปคือหยังไม่รู้เลย
สงสารเพิ่นเนาะแม่เนาะ
รู้แต่ว่า <laughs> เจ้าของบ่ออกไปหน้าจะเกลือเด้
เออสงสารเพิ่นเนาะแม่เนาะ
โอ้ยนางรำตายายใหม่หมดแม่เลยซื้อศาลใหม่ไปใส่จ้างอาจารย์ไปยกให้ใหม่ เออถ้าพูดไปแล้วแม่ไม่อยาก ไปยุ่งเขาหรอกแต่แค่ใจนึกคิดก็โอเคแล้วกับเพิ่นจังซี้
ครับ ครับ ครับ
ไม่จำเป็นแต่ว่า
อืม
ก็ อันเพิ่นก็อยู่ส่วนเพิ่นนะเขาอยู่ส่วนเขาเราอย่าไปยุ่ง
ครับ อืม
อืม โอ้คนไปยุ่งตายหลายอะ
เออครับ
แต่ก็มาด่าแม่ฮอดเรือนก็มีว่าแม่ บ่อโหสิโหหยังใครจะไปรู้ว่าเธอไปอะไรเนาะ
ครับครับแม่
พวกเอาเรดาร์ไปตรวจหาของโบราณ ตายมาแล้ว
อืมครับครับผม
พัดลูกพัดเมียพัดหยังตาย
เออครับ
ถ้าเว้าไปก็อันนี้มัน แนมตาบ่เห็นอย่าไปยุ่งเถาะมายุ่งแม่คนเดียวพอแล้ว
ครับ มันเป็น เกี่ยวกับความเชื่อเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ถ้าไม่เชื่อนี่อย่าไปลบหลู่อย่าไปลบหลู่เพิ่น
โอ้ ยของบ่ดีเอ้าคนในประเทศไทยจะมีสักกี่คนที่ได้ของโบราณไปบริจาค
เออ ครับแม่
ทรัพย์ในดินสินในน้ำเฮาไปอันไปทานนั่นล่ะเขาภาษาลาวเราเนาะไปทาน
อืม ครับผมเนาะโอเคเนาะก็สำหรับ เกี่ยวกับผ้าของคุณแม่ก็คือก็ติดต่อทางเบอร์โทรคุณแม่แล้วก็ อืมไอ้นี่เนาะเดี๋ยวคุณแม่จะส่งให้
ไม่ยังไม่รับเก็บเงินปลายทางเนาะมีแต่ว่า
เออยัง
โอนสลิปมาแล้วก็ส่งของให้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าคุณแม่ทำบ่เป็นนะคะท่านผู้ชม
เออครับผม ครับผมเพราะว่ายากเนาะคุณแม่ตัวคนเดียว
ยากอืม
ก็คือไม่รับเก็บเงินปลายทางเนาะแล้วก็แนวทางคุณแม่ชอบยังเป็นตัวเดิมไหมแม่156ตัวเดิมเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
156 159
เออ156 159 เนาะแม่
อืม
เพราะว่าย้านหกเป็นเก้าแต่ว่า59นี่ฟันธงก็ได้
เนาะ อืม
ความรู้สึกนะ
ครับ
59 56น่ะมันตัวเดียวกันหรือ65 56จั่งซี้
ครับ
ค่ะ
มักอยู่นี่ล่ะอันที่ว่า15อิหยังนั่นมันเป็นพังเพลินคือเรามองเห็นอันนั้นนะเรา
ครับ
มองเห็นความเป็นจริงนะ
ครับ
พี่กับน้องมาด่ากันสูนให้กันเราก็เลยตีไป
อืม ครับครับแม่
แต่ที่แน่ๆใส่ตัวเนี้ยแม่ชอบตัวนี้
ครับครับชอบส่วนตัวเนาะแม่เนาะ
เออ
ค่ะ
ชอบเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีคุณแม่เพิ่มมา005เนาะแล้วก็2ตัวก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม1498แล้วก็99นะคะ
ครับผมเนาะโอเคเนาะ
เออมันเพิ่ม00อันเลขงวดนี้ก็ เราเห็นแล้วเราก็ว่าไปนำมันนะว่าไปตาม
ค่ะ
อืม
แนวผ้า
ครับครับแม่เนาะยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาถ่ายรูปเรากันนะนี่แหมว่าสิไปอ้างน้องสาวเอาถ่าย
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณแม่โค้งสุดท้ายเพิ่มมา
สิถ่ายรูปพ่อฤาษีนี่ล่ะ
005นะคะ 2 ตัว
สิไปอ้างน้องสาว
1498 99 นะคะตัวที่คุณแม่ชอบ 156 159 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สิไปบวชแล้วเฮียนกูมีฤาษีมา นี่มาพี่เจ้ามา เออ บ่อยู่ก็นั่งไล่ทำความสะอาด
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ตัวเองไง
วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
โอกาสมาเป็นร้อยปีพันปี